มาเล่นนำมันซื้อตำป่ามาสู่กินนี่พี่น้อง มันกำลังสิอันเฮ็ดหยังลูก
แช่ปลาแซลมอน
เออแซ่บปลาแซลมอนลูกสาวใหญ่เพิ่นหามาเล่นนำพี่น้องมานี่เพิ่นน่ะปลาแซลมอนเพิ่นละลายน้ำไว้ถ้ากินกับส้มตำล้างมือก่อน
สวัสดีค่ะ
พี่น้องจ๋าสาวเดือนออกไปข้างนอกไปซื้อลูกชิ้นมา ไผ่แมว แมวบ่ มาเข้ามาจังได๋แม่ปิดประตูล่ะ
บ นั่งเก่านั่งเก่า
โอ้นั่งเฝ้าเลยบัด
ให้โชคแม่บ่ลูกเอ้ย
อืม นั่งเฝ้าห้องหน้าห้องเลย
ซิมก่อนตับปลา หิวข้าวแล้วเบิดมือ
พาได้กินหยังอยู่
อืม ว่ามื้อแลงนั้น นี่แหละ
ป้ามันเป็นไปได้จังได๋บ่กินข้าวลูกเอ้ย
ลอง
เอาใส่ไม้อันนี้ก่อนพี่น้อง
เพราะว่าอีลาว่ากับพี่แต่ว่าตอนแรกพี่แต่ซื้อกับปลาให้ อืม
แซ่บบ่ เอาคือบ่หันไปทางคุณในกล้อง นี่แม่เธอมานั่งนี่ พี่น้อง เอาขึ้นอีกจ้ะ ได้ไหมตั้งขาโทรศัพท์มัน เป็นได้แสงโอเคอยู่บ่จ้ะ
โอเคค่ะ
แสงแบบ
แสงคือมืดเลยเนาะ
เออบอกคักเนาะพี่น้องมาทางนี้เฮาเปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมกันจ้า
มาภาษา
ได้ขาตั้งกล้องมาใหม่แล้วเห็นบ่ คักขนาด
พอดีกางเกงใส่แอลได้พุงใส่ซื่อๆมันก็เลยเบิ่งอ้วน
เห็นบ่ พี่น้อง เออ
สวัสดีค่ะ
บ่คือมุมในห้องน่ะเนาะ มุมห้อง เอาลูกชิ้นเข้า เอาออกมาจากหน่อย ลูกชิ้นเอาไว้ อยากกินบ่เบิดพี่น้องมาเด้อ นี่ตำปลาจุดจวด
แล้วบอกจานมาใส่อ่ะ
กิน กินกับลูกสาวลูกสาวมาหา สาวมาเล่นน้ำพี่น้องเลย ลูกชิ้นกับพ่อลูกชิ้นเต็มเลย เอาไว้เอาใส่จานเคยไว้นี่นะพี่น้องกินบ่เบิดกระยาเอาใส่จาน แล้วน้ำจิ้มมีอยู่เลย ใส่น้ำจิ้ม ผัก ขนาดน้ำจิ้มถุงบักใหญ่พี่น้อง เอาถ้วยมาใส่น้ำจิ้มอันนี้ก็ทอดกล้วยลูกสาวซื้อมาให้ อีกแล้วสู้กินอีกแล้วทอดกล้วย ทอดกล้วย อย่างงามเลย งาม เห็นอยู่บ่จ้า
เอาใส่ประกอบกัน
โอ้ยน้องคุณนายเอ้ยเร็วๆเนี่ย ใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วลงมาเด้ออยู่ในตู้นะแม่พับให้แล้ว ไม่ต้องลงมานะไม่ต้องลงมาแบบนั้นเด้อไม่ไลฟ์สดนะ ไม่ไลฟ์สดนะแต่งตัวให้เรียบร้อยนะค่อยลงมาอืม อีล่า <laughs> อีล่าค่อย โอ้ มองนั่งกินกันอยากเป็นจังใดพี่น้องเห็นอยู่บ่จ้าพี่น้องจ้า เห็นอยู่บ่จ้า อ่ะกินเบิ่งลูกสาวเด้อสาวเดือนที่มานั่งฝั่งนี้สักหน่อย อ่าลูกสาวเพิ่นกินไปแต่แซ่บแต่แซ่บเลย
อืม
อ่า ทั้งลูกชิ้นทั้งตำป่าเอ้าโฮมใส่กัน กินลงไปโลด ลูกชิ้นเพิ่นก็อันน้ำมันจิ้มเพิ่นก็ให้หลายค่ะ จิ้มให้หลายหลายมาเนี่ย จิ้มน้ำจิ้ม
อืม
แซ่บบ่ลูก
แบบ
แซ่บลูกสาวว่าแซ่บแฮง ตำป่าร้านใดล่ะลูกหลาน
ร้านเก่า
ร้าน
ร้านเก่าทำ
ร้านไหนวะ ร้านเก่าเฮาว่าซั่นวะ ร้านใดมาเด้อ สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะพี่น้องป้องปาย สุผู้สุคนน้อง น้องเป๊ปซี่ไงจากใครล่ะสวัสดีจ้าคนสวย สวัสดีคุณ เค อี เอ นะคะสวัสดีจากคุณ A A B B นะคะ คุณภาษาอังกฤษนะคะ เด้อสวัสดีนะจ้า ซิมเบิ่งก่อน อืม อืม ใส่หมกกอกพร้อมตัวนี้ โอ้ผักบุ้งสดเนาะ เฮ็ดได้นี่
ตำบ่เผ็ด ตำไม่เผ็ด แต่ก็เผ็ดเหมือนเดิม
ใส่เสื้อผ้าลงมาอย่าใส่บิกินี่ ไม่เอา ไปใส่กระโปรงใส่อะไรที่มันเป็นกางเกงล่ำๆมาใส่ลงมา อยู่ในตู้น่ะใส่ลงมามันเรียบร้อย เอาส้ม อย่าอย่าไปหาใส่กางเกงมันคู่กันอยู่ในตู้แม่พับไว้แล้วไปเอามาใส่เลยใส่กางเกง
เรียกกางเกงลงมา
ใส่กางเกง อย่าอย่าไม่ไล่สดอยู่ อืม ใส่กางเกงในน้อยมา อืมแซ่บดีจ้ะ
แม่แมวมันจะเข้ามา
อืม
มันดันประตูไว้มันไม่ยอมไปเลย
น้ำยังบอกฟ้าไปอยู่เลยบอกไหม ไปเร็วๆ
ไปเร็วๆแล้วก็มากินแล้วเร็ว
กินกับอะไรอ่ะ
ตำป่า ไม่ได้มีแค่ลูกชิ้นนะมีตำป่าด้วยรีบมานะหมดนะ อร่อยมาก ใส่กางเกงเร็ว
อืม
ข้าวปุ้นก็เป็นคิวๆเนาะ
อืม
มันก็จังเราจับหนังมาจับข้าวปุ้น อยากก็คือล้างมือเลยนะ
อืมหิวก็กินนะ อืม หิวก็กินแล้ว
อันคิวนะกินหมดแล้ว
นะ
หิวแห้ง
กินไหมเหรอ อืม จะใส่กระโปรงแป๊บกระโปรงตากอยู่นั่นนะ กระโปรงตากข้างนอกนะไปใส่เลยลูก
แม่มันมันมันมาบังไว้อยู่เนี่ยมันไม่ยอมไปอ่ะ
โอ้ยเปิดไปรถ
มันจะเข้ามาเนี่ย
บอดอก ฟ้าปิด หน่อไม้
เอาก็ไปเปิดให้มันเขาไม่ต้องไปทำมัน
หน่อไม้นี่เป็นหน่อไม้แบบ หน่อไม้สดของ คือจังแม่หน่อไม้ดอง
น้ำไม่ น้ำไม่ น้ำไม่อัด
แต่มันบอกเปรี้ยว
บกเปรี้ยว
อืมบอกเปรี้ยว อืม ลูกชิ้นปลากับแซ่บอยู่ ชิ้นปลาพี่น้อง อืม มองนั่งบนตะเกียบ ไฟส่อง แสงส่อง นอนเบิ่งหนังเลย
อืม
อืม กินแล้วนอนเบิ่งหนัง
เอาบ่เผ็ดกับเผ็ด
อืม
เราบ่เผ็ดกับเผ็ดอยู่
อืม เผ็ด บอกลูกสาวกินแล้วก็นอนเล่นเบิ่งหนังพักผ่อน อืม เรียบร้อยแล้วบอส เข้ามานำหรอฟ้าปิด
ปิด ประตูยัง
อืม
อืม
ไปวีผมผมวีแล้วบอ
ว้าวหัวใจไม่ไหวจะกินจะกินตอนนี้
กินลูกชิ้นบ่
แม่
สวัสดีจ้าซัมซุงสวัสดีจ้ามาเด้อมากินส้มตำกัน
กินส้มตำด้วย
เอาลูก
อืม เอาแม่
หนูอยากกินส้มตำด้วย
ยืนพี่ก็ได้หรอก ยืนนี่เลย
เอามาเก้าอี้มานั่งเนี่ย
มันเข่ามาได้หรอ
นี่ได้อยู่
ยืนเลย อืม ถ้วยมาแบ่ง หน้ามันคิว
เผ็ดไหมอ่ะ
อืมมากินบ้างลูก
จะเผ็ดแพ้
คิวอ่ะ
กินบ้าง
กินชุดกินขนมจีน
บอก
อืม มันเป็นยัง
ขอลูกชิ้นด้วย
กินขนมจีน
ลูกชิ้นนี้ โอเค
ใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวกินดูทีวีด้วย
เอาซอสเอาซอสมาเอง ไปเลย
คนทำ
ร้านนี้ถือว่าแซ่บอยู่
แม่น
อืม
แต่ว่าขาดถั่วงอก
เฮ้ย
บ่คือบ้านเฮา
ผัดถั่วงอก
แม่น
อืม
อืมเอา
แซ่บพี่น้องมาเลย รวด
เอ้า รีโมทเหรอ อ๋อ
น้ำหนักลดบ่ลูก จักโลแล้ว
เจ็ดสิบหกเจ็ดสิบห้า
เออ
จะกินหมดเดี๋ยวจะกินอีก
เออ มันกินฮอทดอก
แล้วหนูจะกินอีก โอเคไหม
คุณลาตีปิ่นน้อยสวัสดีค่ะ ทักทายสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะคุณลาตีปิ่นน้อย ขอบคุณการกดไลค์นะคะทุกท่านค่ะมาเด้อ ยามแรงนะพี่น้องเนาะตอนนี้สี่โมงลูก
ตอนนี้สี่โมงเย็น
สี่โมงเกือบห้าโมงอีแม่ อีแม่ข่อย
งมอ่ะ ซื้อไปเค็มเค็ม
อืม เข้ม
อืม
มาเด้อพี่น้องป้องปาย แซ่บหลาย ลูกชิ้นยามแลง ซื้อมาจากไม้เนาะแถมไม้นึง แถมไม้นึง
แต่ว่าตลกตลก
ไป
คนขายลูกชิ้น
อืม
เอาละจ้าคนสวย เลือกเลยจ้า ไม่น่ากินบ่แม่
น้ำเย็น
อืม
เหลือปะ เบิ่งน้ำเลย
อืม
แม่ไม่แซ่บอันนี้ค่ะโอเค
อืมแม่บอกกินบอก
แก้วรอลูกสาว
กล้วยทอดนะคะ อืม
อืม
แซ่บ
ตกยกขวดก็ได้แม่ กินแก้ว สาวมาเล่นนำซื้อตำป่าตำหยังมาสู่แม่กิน โดนแล้วบ่ได้มา เขาก็มามึง
แซ่บบนลูกชิ้น
อืม
กินยังไงนึง
กินรสลูกเนาะ ลูกชิ้นอ่าลูกชิ้นนี่เพิ่นทอดใหม่ๆน้ำมันใหม่ๆเลย แซ่บพี่น้อง
สงสัยก็สิบ่ได้เฮ็ดแหละแม่
เนี่ยอืม
<laughs> แซ่อร่อยทุกเถื่อ
มือเห็ดก็ไว้เห็ดมือไหม ไว้กินมือไหม นะ เอาวันนี้ลาพี่และน้องไปก่อนเนาะจ้ากดให้แม่เลยลูก สวัสดีเด้อจ้า